เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านสี่แสนสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิต สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสาม ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยหกล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ รายประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุด ห้า อันดับนะคะ ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ติดเชื้อไป สามสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตไป ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย บราซิลติดเชื้อ สิบสามล้านสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย เสียชีวิตไป สามแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย อินเดียติดเชื้อ สิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายฝรั่งเศสติดเชื้อ สี่ล้านแปดแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตไปแล้ว เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และรัสเซียติดเชื้อ สี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ ราย เสียชีวิตไป หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ ตอนนี้มีการติดเชื้อไปแล้ว สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะ ขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบหก ขณะยอดผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ที่ เก้าสิบห้า ราย รักษาหายไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ รายค่ะ ต่อกันที่กรมควบคุมโรคระบุไทยฉีดวัคซีนไปแล้วกว่า สองจุดห้า แสนโดสค่ะ พบรายงานที่แพ้รุนแรง สี่ ราย จับตาคลัสเตอร์ทองหล่ออย่างใกล้ชิด นายแพทย์ชเวตสันนามวาดรักษาราชการแทนผอ.กองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรค เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยบอกว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โดส ส่วนเข็มที่สองฉีดไปแล้ว สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบหก โดส รวมไปแล้ว สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดสค่ะ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเป้าหมายที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้วางไว้ แต่ต่อนนี้ไปนะคะ น่าจะเร่งฉีดวัคซีนให้มากขึ้น เพื่อทำให้ประชาชนได้รับวัคซีน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเกิดภูมิคุ้มกันในหมู่ประชาชนค่ะ ในขณะที่มีรายงานอย่างเป็นทางการถึงผู้ได้รับผลกระทบจากวัคซีนแบบรุนแรงจะมีแค่ สี่ รายเท่านั้นอย่างไรก็ตามในคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อในขณะนี้ส่งผลกระทบทำให้พบการกระจายเชื้อไปแล้ว เจ็ด จังหวัด ก็ส่งผลต่อการดำเนินกิจกรรมต่างๆในช่วงสงกรานต์ด้วย เพราะต้องกำหนดมาตรการในแต่ละพื้นที่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆปิดท้ายกันที่โฆษกยืนยันรัฐบาลจ่ายเงินเวรคืนมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชประชาชนครบทุกรายแล้ว รอผลการอุทธรณ์แค่ สามร้อยหกสิบเอ็ด รายวงเงิน สี่ร้อยสิบห้า ล้านบาท นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยถึงการจ่ายเงินค่าเวรคืนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก บางปะอินสระบุรีนครราชสีมาให้ประชาชนค่ะซึ่งข้อเท็จจริงจากกรมทางหลวงยืนยันว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติกรอบวงเงินค่าเวรคืนจำนวน หกพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทและกรมทางหลวงทยอยจ่ายค่าเวรคืนให้ประชาชนที่ถูกเวรคืนที่ดินทั้งสิ่งปลูกสร้างและต้นไม้ทั้งหมดครบทุกรายแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และกรณีที่ประชาชนไม่พอใจค่าเวรคืนที่ได้รับก็ไปยื่นอุทธรณ์ต่อกระทรวงคมนาคมเพื่อขอค่าเวรคืนเพิ่มซึ่งกระทรวงคมนาคมก็พิจารณาผลอุทธรณ์ครบทุกรายแล้วค่ะปัจจุบันยังมีประชาชนที่ยังไม่ได้รับเงินจากผลการอุทธรณ์อยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบเอ็ดรายวงเงินสี่ร้อยสิบห้าล้านบาทซึ่งก็จะจ่ายเงินอุทธรณ์ได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปค่ะขณะที่เงินค่าอุทธรณ์ที่ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จ่ายครบทั้งหมดแล้วทางนี้หากรายใดยังไม่พอใจผลการอุทธรณ์ก็ยังสามารถไปร้องต่อศาลปกครองตามขั้นตอนกระบวนการตามสิทธิของประชาชนได้อีกทางนี้กรมทางหลวงยืนยันนะคะว่าโครงการก่อสร้างงานโยธามอเตอร์เวย์ เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมาดำเนินการอย่างต่อเนื่องไม่ได้ติดปัญหาเรื่องการเข้าพื้นที่ก่อสร้างเรื่องการเวรคืนแต่อย่างใดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN